ละครชีวิตรัก รักพยากรณ์ตอนที่5บัวบงกชยังคงเอาตัวเข้ามาสนิทสนมกับชัยยศทั้งที่รู้ว่าเขากำลังจะแต่งงาน บัวขนมมาฝากค่ะคุณชัยยศ บัวเพิ่งหัดทำเมื่อวานอร่อยมากเลยนะคะ อยากให้คุณชัยยศได้ลองกิน ขอบคุณมากเลยนะคะคุณบัว คุณบัวนี่ดีกับผมมากจริงๆ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมที่บ้านของคุณก็ยังอุตส่าห์เอาขนมมาให้อีก วันนี้แฟนของคุณชัยยศไม่มาที่บ้านล่ะคะ เบียร์เขาติดงานนะครับ ก็เลยยังไม่ได้มา เขาเคลียร์งานเสร็จเดี๋ยวก็คงจะมาละ ถ้างั้นวันนี้คุณก็ว่างเราไปดูหนังด้วยกันไหมคะ มีหนังเข้าใหม่ บัวอยากดูมากเลย แต่บัวชวนใครก็ไม่มีใครว่างสักคน คนโสดๆอย่างบัวก็แบบนี้ละค่ะ นะคะ วันนี้วันเกิดบัวด้วย บัวไม่รู้จะชวนใคร ถ้าไม่ใช่คุณชัยยศ บัวก็ไม่ไว้ใจผู้ชายคนอื่น ถ้าอย่างนั้นก็ได้ครับ ผมจะไป เพราะว่ายังไงวันนี้ก็วันเกิดคุณ ดีใจจังเลยค่ะ คุณชัยยศนี่ดีกับบัวที่สุดเลยนะคะ แล้วทั้งคู่ก็ไปดูหนังด้วยกัน หญิงสาวรู้สึกมีความสุขมาก นั่นมันคนรักของคุณเบียร์นี่นา ดีล่ะ ฉันจะได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับคุณเบียร์ คราวนี้ล่ะจะได้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้มันเยอะๆเลย แม่หมอคะ ช่วงนี้ดวงของเบียร์ไม่ค่อยดีเลยค่ะ ห่างเหินกับคนรักยังไงก็ไม่รู้ ถึงเราจะกลับมาคืนดีกัน แต่ความรู้สึกมันก็ยังไม่เหมือนเดิม ช่วงนี้มีดวงโดนนอกใจนะคุณเบียร์ อะไรนะคะ วันนี้คุณเบียร์ได้อยู่กับแฟนตลอดทั้งวันหรือเปล่า ดูสิ ดวงโดนนอกใจดวงมือที่3เนี่ยมันขึ้นปิ๊ดปิ๊ดเลยนะคุณเบียร์ ไม่ได้อยู่ค่ะ เบียร์ไปทำงาน ชัยยศเขาอยู่ที่บ้าน แต่ว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ ก่อนที่เบียร์จะออกมาทำงานก็เห็นว่าเขายังปลูกต้นไม้อยู่บ้านอยู่เลย งั้นก็ไปดูสิว่าวันนี้เขาไปกับใครหรือเปล่า เบียร์ตกใจมากรีบโทรศัพท์ถึงชัยยศ เขาบอกว่าเขาอยู่บ้าน โทรแล้วค่ะ ทรงชัยเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ถ้าอย่างนั้นก็ลองเช็คกล้องวงจรปิดดู จะได้จับได้คาหนังคาเขาไงล่ะคะ เบียร์ตกใจมากรีบกลับบ้านไปเช็คกล้องวงจรปิดก็พบว่า บัวบงกชมาที่บ้านและออกไปด้วยกันกับแฟนของเธอ นี่คุณไปกับเขาเหรอคะ แล้วทำไมถึงโกหกฉันว่าอยู่บ้าน ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะ คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ใจร้ายมากเกินไปแล้วนะ มีอะไรเหรอ ใจเย็นๆก่อนสิเบียร์ คุณหลอกเบียร์ เบียร์โทรศัพท์มาหาคุณ ถามว่าคุณอยู่ไหน คุณก็บอกว่าอยู่บ้าน แต่ความจริงแล้วคุณออกไปข้างนอกกับผู้หญิงคนอื่น ฟังก่อนนะเบียร์ ผมไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคุณ ไม่ฟัง มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาหลอกกัน ถ้าคุณรักและก็จริงใจกับเบียร์ คุณจะไม่หลอกเบียร์ ผมก็แค่ ออกไปดูหนังกับเขาแป๊บเดียว เพราะมันเป็นวันเกิดบัวบงกช ผมไม่กล้าบอกคุณ กลัวว่าคุณจะไม่สบายใจ กลัวว่าคุณจะหึงจนมีเรื่องกันต้องเลิกกันอีกครั้งอ่ะ ข้ออ้างที่สุด การที่คุณหลอกฉันนั่นแหละ จะทำให้เราเลิกกัน ผมไม่ได้มีอะไรนะ วันนี้เป็นวันเกิดของเขา ผมก็แค่ไปเป็นเพื่อนเขาเท่านั้นเอง งั้นก็ไปเลยนะ วันเกิดเขาก็ไปคลุกอยู่กับเขา ไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอก เดี๋ยวสิ เบียร์ เบียร์ เบียร์ไม่ยอมฟังอะไร เขาง้องอนเท่าไหร่ เธอก็ไม่ยอมคืนดี เพราะคราวนี้เธอโกรธเขามาก บัวขอโทษนะคะ คุณชัยยศ ที่เรื่องระหว่างเรามาทำให้คุณมีปัญหากับแฟน บัวไม่น่ามาชวนคุณไป ดูหนังเลยจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกครับคุณบัว มันเป็นความผิดของผมเองที่ไม่ยอมบอกความจริงกับคนรักของผมตั้งแต่แรก ถ้าบัวไม่เหงา ไม่มาชวนคุณ ก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ ตอนนี้ผมก็เลยกลายเป็นคนเหงาเลย แฟนก็ทิ้ง คุณจะไม่มีวันเหงา ถ้าคุณมีบัวอยู่นะคะ บัวจะอยู่ข้างคุณตลอดเวลา ไม่มีวันที่คุณจะต้องเหงาหรอกค่ะ หมายความว่ายังไงครับคุณบัว ก็หมายความว่าบัวจะขออยู่ดูแลคุณแทนคุณเบียร์ยังไงล่ะคะ บัวบงกชนี่คุณ บัวชอบคุณนะคะ ชอบมากเลย คบกับบัวนะคะ ได้ไหมคะ คุณบัว บัวรู้ว่าการหลงรักแฟนคนอื่นมันเป็นเรื่องไม่ดี แต่บัวสัญญานะคะ ว่าบัวจะแค่อยู่ดูแลคุณห่างๆจนกว่าคุณจะเลิกกับแฟน แต่ถ้าคุณไม่เลิกกับเขา บัวก็จะอยู่ในฐานะเพื่อนที่ดีของคุณตลอดไป ผมขอเวลาหน่อยนะ ผมยังไม่ทันตั้งตัว ผมไม่คิดว่าคุณจะคิดอะไรกับผม ถ้าเกิดว่าคุณเบียร์เขาไม่สนใจ ง้องอนแล้วคุณยังไม่คืนดี คุณไม่ต้องกลับไปหาเขาได้ไหมคะ บัวสัญญาว่าจะดูแลคุณให้ดียิ่งกว่าเขา ผมก็ต้องยืนยันคำเดิมว่าผมขอเวลา ผมอยากจะกลับไปคิดให้แน่ใจ ค่ะ บัวจะไม่เร่งรัด แต่บัวจะรอคำตอบจากคุณนะคะ บัวกับชัยยศมีความสัมพันธ์ที่ดีกันขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ชายหนุ่มไม่ได้โทรศัพท์ไปง้องอนคนรักของเขาอีกเลย เป็นยังไงบ้างล่ะแก หน้าหงิกหน้างอเป็นม้าหมากรุกชนะ เขาไม่ง้อฉันเลย หลังจากที่ฉัน เลิกกับเขาวันนั้น เขาก็โทรหาฉัน3 วัน หลังจากนั้นเขาก็ไม่โทรหาฉันอีกเลย ถ้างั้นแกก็ง้อเขาเองสิ ถ้าเกิดแกรักเขามาก แกก็ต้องยอมวางทิฐิลง โทรไปหาเขาซะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกัน แกจะให้ฉันง้อเขาทั้งที่ฉันไม่ผิดอย่างนั้นเหรอจอย ก็แกรักเขา ขาดเขาไม่ได้ไม่ใช่หรอ เรื่องศักดิ์ศรีก็วางเอาไว้ก่อน ฉันรักเขามาก แต่เขาก็หลอกฉัน มันเจ็บนะ มันเจ็บนะจอย ที่คนที่เรารักมาหลอกเราแบบเนี้ย แล้วถ้าเขามาง้อแกอีกสักครั้ง แกจะคืนดีกับเขาหรือเปล่าเนี่ย คืนดีสิ ฉันก็รอให้เขามาง้ออยู่ แต่เขาก็ไม่ยอมมาสักที งั้นก็ไปหาเขากัน ไปหาเขาที่บ้าน ฉันจะช่วยพูดเอง แล้วทั้งคู่ก็ตัดสินใจไปหาชัยยศที่บ้าน แต่กลับพบว่าเขาอยู่กับบัวบงกช นี่มันอะไรกันคะ อะไรกันน่ะชัยยศ ผมตัดสินใจคบกับบัวบงกชแล้ว แต่เราเป็นแฟนกันอยู่นะ คุณจะไปคบกับผู้หญิงคนนี้ได้ยังไง เราเลิกกันแล้วนี่ ก็ผมโทรไปคุณก็ไม่ยอมรับสาย แถมยังส่งข้อความมาบอกเลิกผมอีก ก็ถือว่าเราเลิกกันแล้ว เมื่อไหร่ เราเลิกกันเมื่อไหร่ ฉันไม่ยอมหรอกนะ อย่าลืมสิว่าคุณเป็นคนส่งข้อความมาบอกเลิกผมเอง จะเอาแบบนี้ใช่ไหมชัยยศ คุณทิ้งผมไปเองนะ คุณใจร้ายกับฉันมากเลยนะ คุณก็รู้ว่าที่ฉันบอกเลิกคุณไปก็เพราะฉันโกรธ แต่คุณกลับไม่ง้องอนฉัน เท่านี้ยังไม่พอ ยังกลับมาคบกับผู้หญิงคนนี้อีก ลาก่อนนะ เบียร์ ผม ไม่ได้รักคุณแล้ว ไม่ได้รักฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ เราเลิกกันไม่กี่วัน คุณก็บอกว่าไม่ได้รักฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ จำเอาไว้เลยนะชัยยศ แล้ววันหนึ่งคุณจะต้องเสียใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ